นะ อันนี้แม่นแต่
โล โล โลหนึ่ง
อันนี้จะเรียน
เจริญพร ในอำเภอธนบุรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวผอรปสตผอโรงเรียนบ้านหนองอีและญาติโยม ทุกท่าน วันนี้ทางชาวบ้านยางบุรียางประเทศทั้งสองชุมชน ร่วมด้วยช่วยกัน ทำ กิจกรรมพิธีแสงดวงตา เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษวิญญาณ ของ ปู่ย่าตายาย หรือว่าของพ่อแม่ของญาติ ที่ได้ จากชีวิตจากชีวิต ได้เสียชีวิตจากโลกนี้ไป ซึ่งเป็นประเพณี ที่บรรพบุรุษบรรพบุรุษได้ ทำมาติดต่อกัน หลายปีแล้ว ในประเพณี แปลงดนตาก็มีหลักธรรม ที่แฝงอยู่ ในประเพณีในกิจกรรม อยู่ก็คือความกตัญญู ความรู้จัก
อุปการะคุณ โล โลโล โล
โล กตัญญู ผู้รู้ภาระคุณที่ บรรพบุรุษได้ทำไว้ก่อนแล้ว กตเวที ได้ทำตอบแทน รู้อุปการะคุณแล้วก็ทำตอบแทนเป็นการอุทิศ ส่วนบุญกุศลไปให้แก่วิญญาณบรรพบุรุษซึ่งเป็นหน้าที่ ของลูกหลาน ของชาวพุทธของเราหลังจากผู้มีอุปการะคุณ ได้เสียชีวิตไปก็เป็นหน้าที่ของลูกหลานญาติพี่น้อง ที่จะต้องทำบุญกุศลไปให้ในแต่ละปีทางผู้นำ ก็ได้ ร่วมด้วยกันทุกๆฝ่ายมาร่วมกันทำกิจกรรม เพื่อรักษาประเพณีอันดีงามนี้ไว้ ซึ่งความเป็นมาก็นานเกิดมาก็เห็นเลย เห็นทำมาเรื่อยๆนะ ฉะนั้นเราก็ต้องทำต่อไปเพื่อจะได้ลูกหลานจะได้เห็น เป็นตัวอย่างก็พยายามพัฒนางานให้ ดีขึ้นให้ ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆตามกำลังที่เราพอทำได้ ฉะนั้นสมัยก็ตั้งแต่มาอยู่บ้าน Wat Sai Ngam ปัญญาบดีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็นานพอสมควรก็เห็นประเพณีอันดีงามเหล่านี้พัฒนามาเรื่อยๆช่วงเป็นเณรไม่ได้บวชอยู่บ้านเราไปบวชอยู่ร้อยเอ็ดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ไปบวชพระที่วัดชนะสงคราม อยู่กรุงเทพ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามสิบสี่ ฉะนั้นช่วงเป็นเด็กมาก็ไม่ได้อยู่ในชุมชนตลอดบางอย่างก็อาจจะ ไม่ได้ทราบซึ้งไม่ได้เข้าใจเท่าไหร่ พอได้มาอยู่แล้วเห็น ชุมชนของเราพัฒนา มีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลง กิจกรรมให้ดียิ่งขึ้นไป ฉะนั้น ถือว่าเป็นความโชคดีของชุมชนของเรา โดยเฉพาะปีนี้มีท่านนายอำเภอมาเป็นประธานท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวก็ให้ร่วม สนับสนุนทางวัดก็ช่วยตามกำลัง เพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้ไม่ค่อยดี หลายอย่างก็แพงแต่การบริหารจัดการจึงต้องอาศัยความร่วมมือทุกฝ่ายช่วยกัน ก็ทำให้งานของเรานั้นผ่านพ้นไปด้วยดีนี่คือเป็นความสามัคคีด้วยนอกจากเราจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อวิญญาณบรรพบุรุษแล้วก็ยังได้แสดงความสามัคคี กิจกรรมเหล่านี้ทำให้ชุมชนของเรามีความสามัคคี มีความพร้อมเพรียงกันสุขาสังคสสามัคคีความพร้อมเพรียง ของหมู่ของคณะหรือว่าของสงฆ์ เป็นเหตุให้เกิดสุขดังนั้นชุมชนใดก็ตาม ถ้ามีความสามัคคีกันความเจริญความก้าวหน้าการพัฒนาก็จะง่ายไม่ว่าจะเป็นทาง ทางศาสนาหรือว่าทางกิจกรรมทางบ้านเมืองก็ต้องอาศัยความสามัคคีฉะนั้น เราก็พยายามใช้หลักธรรมเหล่านี้แหละมาเป็น ตัวช่วยตัวประกอบไปเป็นตัวเชื่อม บางทีเราก็ทำมาตามประเพณีโดยไม่รู้ว่า สิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นธรรมะข้อไหน มันอยู่ในเรื่องอะไรบางทีไม่ได้เรียนมาก็ไม่รู้ ถ้าได้เรารู้ด้วยรู้ความหมายกิจกรรมที่ทำนี้มันจะเชื่อมโยงไปถึงหลักธรรม สิ่งที่เป็นข้อปฏิบัติ บางทีคนเราบางทีไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่าเรากำลังทำทำหมวดไหนเรื่องอะไรแต่พอเราทำดีไว้ แต่ทำด้วยจิตใจที่ที่ดี ประกอบด้วยเมตตา ประกอบด้วยความกรุณามุทิตาอุเบกขา สิ่งต่างเหล่านี้ล้วนจะเป็นไปเพื่อความเจริญ ในในทางโลกและก็ในทางธรรมดังนั้นอาตมาก็ รู้สึกเห็นกิจกรรมของชุมชนของเรา มีการพัฒนาไปเรื่อยๆก็พยายามให้กำลังใจ ถึงจะ ลำบากบ้างกว่าที่จะเป็นงานเป็นการมาก็ต้องเตรียมงาน หลายอย่างหลายประการพอเห็นวันงานแล้วความพร้อมเพรียงเห็นญาติโยมมาจากต่างจังหวัดจากที่ ที่ไกลบ้างบางทีมามาจากเมืองนอกก็มี เพื่อที่จะมา มาทำพิธีแทนดวงตานี่แหละเป็นกิจกรรมสำคัญ สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางญาติโยมได้ร่วมกันทำในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยจงให้วิญญาณของบรรพบุรุษทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในชอบประกอบโดยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงผลสำเร็จแก่วิญญาณบรรพบุรุษขอถึงญาติโยมที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด